สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveLab Powered by DriveWorks ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูตัวอย่างการใช้งานของ DriveWorks Pro ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวสูงสุดของ DriveWorks กันนะครับ โดยตัวอย่างชิ้นงานที่ผมจะโชว์ให้ดูในวันนี้จะเป็น cupboard หรือตู้แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เคยดูคลิป DriveWorks Express ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ตัวล่างสุดของ DriveWorks กันไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านี่จะเป็นตู้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ และเมื่อทุกท่านได้ดูคลิปนี้จบนะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นความแตกต่างในด้านของหน้าตา interface ความสามารถของ DriveWorks Pro ที่เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นจาก DriveWorks Express มาพอสมควรเลยนะครับ เราไปเริ่มดูการใช้งาน DriveWorks Pro กันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นงานตัวนี้นะครับได้ถูก set up ให้เป็น Master Model พร้อมสำหรับให้เรา run Project เพื่อสร้างเป็น Custom Model ใหม่ๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ DriveWorks Pro สามารถใช้งานได้ที่ Task Pane ของ SolidWorks เช่นเดียวกันกับ DriveWorks Express และ DriveWorks Solo เลยนะครับ เราสามารถรันผ่าน Task Pane ของ SolidWorks ได้เลย แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะโชว์วิธีการรันผ่านหน้าต่างย่อยของ DriveWorks ที่เรียกว่า DriveWorks Administrator ที่หน้าต่าง DriveWorks Administrator เราก็ทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเลย และเลือกในส่วนของ Specification Explorer กด New นะครับ เพื่อสร้างเป็น New Specification แล้วก็เริ่มทำการสร้างโมเดลที่เราต้องการเลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ ทุกท่านคงพอจะเห็นแล้วนะครับว่า DriveWorks Pro เนี่ยมี interface ที่น่าใช้มาก ๆ เลย ตัวฟอร์มอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะออกแบบให้ตรงตามความต้องการของเราได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ความสามารถนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ 3D Preview ของ DriveWorks Pro ที่สามารถโชว์ Preview ให้เราดูได้แบบ Real Time เลยนะครับ ทุกๆการปรับแต่งเนี่ย ตัว Preview เนี่ยก็จะปรับตามไปด้วยทันทีเลย ผมอยากให้ทุกท่านสังเกตที่ total price นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เรามีการ config หรือปรับ option ของโมเดลของเราเนี่ย total price หรือก็คือราคาของสินค้าเนี่ยก็จะมีการปรับตามไปด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น 3D preview ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ยังสามารถทำเป็นในลักษณะของ interactive อย่างตัวฝาตู้ตรงนี้ ปกติแล้วมันสามารถเปิดปิดได้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถคลิกให้มันโชว์ในลักษณะที่ตู้เปิดอยู่หรือปิดอยู่ได้ ทีนี้เราก็ปรับขนาด dimension ตามที่ต้องการ เลือก appearance ต่างๆ เลือก material ฝาตู้ต้องการให้เป็นลักษณะยังไงนะครับ และ accessories อื่น ๆ ทีนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ result เราก็สามารถที่จะให้ DriveWorks ช่วย drive เอกสารต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ในการขายแล้วก็การผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cover letters quotation BOM cut list ต่างๆ พอเรียบร้อยเราก็ complete เลย ถ้าหากว่าเรามีการใช้งานโมดูลนะครับ ที่เป็นโมดูลย่อยใน DriveWorks Pro เนี่ย อย่าง DriveWorks Live แล้วก็ DriveWorks Autopilot พวกเอกสารต่างๆ พวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะให้ DriveWorks ช่วยส่งไฟล์ต่างๆ เหล่านี้ไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น internal engineer ในโรงงานฝ่ายผลิต หรือส่งไปให้ external อย่าง end customer หรือลูกค้าได้อย่างอัตโนมัติได้เลยนะครับ พอเราสร้าง specification เรียบร้อยแล้ว มันก็จะโชว์ในส่วนของ specification อันล่าสุดของเราจะเป็น cupboard 0019 ขึ้นสถานะว่ายังอยู่ใน processing นะครับ ในที่นี้ถ้าเรามีโมดูล Autopilot เนี่ยเขาก็จะทำการ process ให้เราอัตโนมัติเลย แต่อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างการ process หลังจากนี้แบบ manual ละกันนะครับ เราสามารถที่จะคลิกเลือก specification ที่เราต้องการ จากนั้นเลือก process ทีนี้ DriveWorks ก็จะทำการ generate เอกสารต่างๆ ให้เราเรียบร้อยแล้ว สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น complete นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่โมเดลใช่ไหมครับ ในส่วนของโมเดลเนี่ย เราจะไปคลิก generate models ที่ solidworks นะครับ แล้วก็เลือก specification ที่ต้องการที่จะสร้างหรือ generate ในส่วนของ solidworks model ขึ้นมานะครับ DriveWorks ก็จะทำการเรียกชิ้นส่วนต่างๆ part assembly drawing มา modify นะครับ มาอัปเดตแก้ไขให้เป็นไปตาม custom model ที่เราได้ออกแบบไปเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นก็รอให้ DriveWorks ทำงานให้เราสักพักหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผม refresh สักหนึ่งทีไฟล์ต่างๆ พวกเอกสารนะครับ รวมถึงไฟล์ที่มาจาก solidworks นะครับ ก็จะถูก generate เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูไฟล์ที่มีการ generate ขึ้นมาเลยนะครับ เริ่มที่ documents นะครับ ไม่ว่าจะเป็น quotation cut list bill of materials นะครับ ทุกๆอย่าง DriveWorks ก็จะ generate มาให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ สามารถเลือกนามสกุลที่ต้องการให้ generate ออกมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Excel นะครับ PDF Word นะครับ พวกโมเดลต่างๆ Part Assembly Drawing นะครับ ก็สามารถที่จะ export ออกมาเป็นรูปภาพ image file ได้นะครับ ในส่วนของ SolidWorks Files Drawing นะครับ เราก็มีหลากหลายนามสกุล ไม่ว่าจะ SolidWorks Drawing แล้วก็ PDF DXF File เป็นรูปภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับในส่วนของโมเดล ผมเปิดที่ Cupboard Assembly ของเราเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโมเดลที่ถูกสร้างขึ้นจากที่เรา Input ค่าต่างๆนะครับ เลือก option ต่างๆ ลงไปในฟอร์มของเรานั่นเองนะครับ และนี่คือตัวอย่างการใช้งานของ DriveWorks Pro ซอฟต์แวร์ตัวสูงสุดของ DriveWorks ครับ ถ้าหากท่านไหนสนใจหรือต้องการที่จะทราบรายละเอียดในส่วนไหนเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเรา Metro System ได้ที่ช่องทางการติดต่อที่ผมแปะไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ